งั้นเดี๋ยวดาจะ
สวัสดีครับ
ส่งรายละเอียดให้ในใน
เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมารีวิวไอตัวยู
ไลน์เลยนะคะพี่ดาแปะลิงก์ให้เรียบร้อยแล้ว
พี เอส อ่า แบบ ดี ซี กันนะครับ
ได้ค่ะพี่รับเป็นใบแบบด้วยไหมคะ
ยู พี เอส แบบดีซีตัวนี้ ตัวนี้
รับใบแบบด้วยนะคะแล้วหนูจะได้แจ้งกับตัวฝ่ายบัญชีให้ค่ะ
Input Input ร้อยสิบถึงสองร้อยสี่สิบ นะครับ
โอเคค่ะพี่จ๋า
Input ร้อยสิบถึงสองร้อยสี่สิบ แล้ว Output จะเป็นสิบสอง
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูส่งให้ค่ะ
สิบสอง โวลต์ดี
คือส่งให้วันนี้เลยนะคะพี่พรุ่งนี้น่าจะทันค่ะ
ซี ห้าโวลต์ดี ซี ได้มี สิบสอง โวลต์ สิบห้าโวลต์ยี่สิบสี่โวลต์นะครับเพราะว่ามันมีพอร์ต
ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ สวัสดี
พี โอ อี นะครับ มันจะมีพอร์ต พี โอ อี หนึ่งช่องนะครับ ตัวนี้ก็จะมี อ่า output ห้า โวลต์ให้หนึ่งช่อง แล้วก็นอกนั้นจะเป็น สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ เดี๋ยว ตัวนี้จะเป็นตัว หกสิบ วัตต์นะครับ เป็นตัว หกสิบ วัตต์ หกสิบ วัตต์ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันให้ดูนะครับว่า ข้อดีของมันคืออะไร ข้อหนึ่งละ ถ้าสมมุติเราติดกล้อง สี่ ตัว แปด ตัวเนี่ยครับ คือ เราต้องมี ยู พี เอส หนึ่งตัว เพื่อที่จะสำรองไฟ เพราะว่าถ้า ถ้า ยู พี เอส หนึ่งตัว ถ้ามันเราไม่มี ยู พี เอส เลย คือปัญหาที่จะตามมาคือเครื่องบันทึก เครื่องบันทึกมันจะ มันจะมีฮาร์ดดิสก์อยู่ข้างใน ฮาร์ดดิสก์อยู่ข้างในไฟตก ไฟกระชาก ไฟเกิน ไฟตก เดี๋ยวมันจะ ฮาร์ดดิสก์จะพังก่อนเขาเลยนะครับ แล้วก็ อืม ส่วนตัวกล้อง อ่า ส่วนตัวกล้อง ถ้าเราไม่มี ยู พี เอส เนี่ย มันจะ ถ้าไฟดับหรือไฟตก มันจะทำให้ภาพขาดตอนได้ อ่า เพราะฉะนั้น หนึ่งละ เราต้องมี ยู พี เอส หนึ่งตัว แล้วก็ power supply ซึ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าข้อดีของมันคืออะไร คือมันเป็นการประหยัดต้นทุนได้อีกหนึ่งต่อเลยนะครับ ตัวนี้ อ่ะ แนะนำก่อนนะครับ เอส แอล ซี นะครับ Stable Line ครับ เป็น อ่า ยู พี เอส แบบ ดี ซี นะครับ จ่ายไฟออกแบบ ดี ซี ได้เลย ตัวนี้ได้ถึง หกสิบ วัตต์นะครับ ก็จะมีแบบนี้ อ่า ก็จะมี มี output ให้ หก ช่อง สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็มี ห้า โวลต์ ดี ซี หนึ่ง แอมป์ ให้อีกหนึ่งช่องนะครับ ไอ้ตัวนี้ไม่ยากนะครับ การใช้งาน ใช้แทน power supply ได้เลย ต่อเดินกล้องได้ระยะไกลมากนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดูวันนี้ที่สาย หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ส่วนการหน้าจอการแสดงผลนะครับ อันนี้กดค้างไว้นะครับ ถ้าเราเปิดปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้นะครับ สถานะ อ่ะ เป็นสถานะแบบ แอล อี ดี ปุ๊บ เรา เราอยากรู้ว่า นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้ ดี ซี Tester นะครับ ดี ซี Tester ดี ซี Tester ผมจะ test ผมจะ test แต่ละช่องนะครับ อันนี้เราเห็นหน้าจอแสดงสถานะกันไปแล้วเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ อ่า อ่า ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมา test test ดูแต่ละช่องกันเลยนะครับ ว่าไฟออกกี่โวลต์นะครับ อันนี้ช่องแรกนะครับ เสียบที่ช่องแรกก็คือ อ่า สิบสองจุดสี่ โวลต์นะครับ ไฟวิ่งมาเต็มนะครับ สิบสองจุดสี่ โวลต์ นี่ก็ สิบสองจุดสี่ โวลต์นะครับ สิบสองจุดสี่ โวลต์ นี่นะครับ สิบสองจุดสี่ โวลต์ทุกช่องนะครับ สิบสองจุดสี่ โวลต์ทุกช่อง อันนี้ข้อดีของมันก็คือ แต่ละช่องเนี่ยครับ แต่ละช่องนี่คือมันจะแบ่งกันชัดเจนว่าช่องนี้ออกกี่แอมป์กี่แอมป์นะครับ มันมีอยู่ทั้งหมดหกช่องเนี่ย มันจะออกกี่แอมป์กี่แอมป์ ทีนี้ตัวนี้เป็นแอมป์เต็มนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่แอมป์ ไม่ใช่แอมป์หลอกหรืออะไร คือตอนนี้เป็นแอมป์ แอมป์แต่ละช่องนี่คือออก ออก ออกได้เต็มนะครับ แอมป์เต็มนี่คือมันก็ไฟมัน ไฟมันจะนิ่ง ไฟมันจะนิ่งกว่าพวก power supply นะครับ นิ่ง นิ่งกว่ากันเยอะครับ แล้วก็ตัวนี้ข้อดี ข้อดีของ ของ ของ ของที่มัน เอ่อ แยกออกมาเป็นแต่ละแอมป์แต่ละแอมป์นะครับ แต่ละช่องเนี่ย ก็คือถ้าสมมุติว่าตัวนี้ปล่อยออกมา หนึ่งจุดห้า แอมป์ ช่องนี้ปล่อยออกมา หนึ่งจุดห้า แอมป์ ถ้าเราต้องการใช้ สาม แอมป์ เราต้องเอาสองช่องนี้นะครับ เอามาต่อขนานกันเพื่อให้แอมป์ก็แอมป์มันเพิ่ม อ่า ต่อขนานกันแอมป์มันเพิ่ม แล้วก็มันสามารถใช้กับอุปกรณ์ที่ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ แล้วต้องการแอมป์สูงๆได้นะครับ นี่ครับ ไฟนิ่งมากครับตัวนี้ อันนี้เราไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบ อ่า ในระยะของสาย G-Link ที่ ร้อย เมตรนะครับ ว่าภาพมันออกไหม เอา ร้อย เมตรเต็มเลยนะครับ อันนี้คือข้อดีนะครับ หนึ่งละประหยัด ประหยัดซื้อ ยู พี เอส ลูกหนึ่งพันหก ลูกหนึ่งพันหก power supply อีก สามร้อยห้าสิบ บาท สิบแอมป์นะครับ สิบแอมป์ สามร้อยห้าสิบ บาทก็ เป็นเท่าไหร่นะครับ เกือบ สองพัน เข้าไปละ แต่ว่าตัวนี้นะครับ ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท จบเลยครับ ได้ระยะที่ไกลด้วย ไฟนิ่งด้วย ป้องกันไฟตก ไฟเกิน ไฟกระชากได้ด้วยนะครับ จะเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ ต้อง ต้อง ต้องเซฟไว้ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวได้แก้งานกัน พันละวันเลยนะครับ